เราขายมะละกอลูกละห้าบาทก็จริงแต่ถ้าเราขายแต่ถ้าเราขายหลายลูกมันก็ได้หลายบาทอ่ะ
ใช่โอ้เป็นข้อคิดที่ดีนะเราขายห้าบาทแต่มันหลายๆลูกก็หลายบาท
หลายลูกมันก็หลายบาทอ่ะ
แต่มันก็เท่ากับเราเขาช่วยเราเราช่วยเขาด้วยเออมีความ
ใช่ อย่างน้อยๆตื่นเช้าขึ้นมาเราได้ห้าบาทดีกว่าเสียห้าบาทอ่ะ
เออเฮ้ยชีวิตต่างกันเลยนะถ้าคิดเป็นนะ
อ่า
ได้ห้าบาทกับเสียห้าบาทต่างกันเลยเออ
อ่าเรา เราไปซื้อผักของเขาห้าบาทกับเราเอาของผักของเราไปขายเขาห้าบาทอ่ะความรู้สึกเปลี่ยนครับ
ใช่เออใช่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  ถ้าเราต้องจ่ายห้าบาทกับเราได้ห้าบาทถึงจะน้อยดูว่าน้อยแต่โอเคอ่า
น้อย โอเคกว่าไง
โอเคกว่าเออ
<laughs>
อันนี้เป็นความคิดที่หมายถึงว่า ถ้าเราคิดได้คิดเป็น
ใช่อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยไง
เออยายทำกินจะหมิ่นเงินน้อยโบราณบอกไว้
อย่าคอยวาสนา
อย่าคอยว่าโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้รวยแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ถ้าคอยแบบนั้น
ถ้าว่าถ้าว่าทำมีโอกาสรวยทุกวันครับ
เออ
แต่ถ้าคอยไม่มีโอกาสครับ
เออ เออใช่ใช่เออ เป็นสวน พี่จงรักที่มีข้อคิดดีๆด้วยนะ มันมาจากความสุขกับการปลูกต้นไม้ความสุขกับการอยู่กับธรรมชาตินะ
เราไม่เครียดไงนี่นี่นี่ไง
นี่ความสุขกับการอยู่กับธรรมชาตินะ
เราไม่เครียดไงนี่นี่นี่ไงนี่ไงธรรมชาติ
นี่ นี่ นี่ฮะ จะบอกว่านี่คือปลอดสารพิษแน่นอนครับถ้าถ้าฉีดสารเคมีป้องกันนะไอ้พวกนี้ตายหมดอ่า
ไอ้ไม่ไอ้โรคโรคพวกนี้มันจะไม่เป็นด้วยครับ
อ่าโรคนี้จะไม่เป็นนี่ฮะ นี่เราเน้นปลอดสารพิษแล้วเราขายไม่แพงเราจะไปต้นทุน
เราปลูกเพื่อกินเองก่อนไง
อ่า
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ปลูกทุกอย่าง
เหลือจากที่กินแล้วเราค่อยแบ่งปันเหลือจากแบ่งปันค่อยขายไงครับ
อ่าครบวงจรเลย เราปลูกที่กินเรากินที่เราปลูก เราอะไรนะมีเหลือ
แบ่งปัน
แบ่งปัน เหลือจากแบ่งปันแล้วเราค่อยขาย
ใช่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่กิโลละสามสิบนั่นเปลือกนี่ฮะ
เผือกนี่กิโลละสามสิบบาท
ใช่ครับ
ถ้าขุดพร้อมกันเลยนี่นะ
โอ้
เออนี่พูดถึงนะพี่จงรัก การปลูกต้นไม้แล้วก็ สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะสุขภาพนะ เท่ากับพี่จงรักออกกำลังกายทุกวันเลยอะ
อย่างน้อยสุขภาพจิตก็ดีด้วย
สุขภาพจิตแน่นอนเลยมาเลยมาเลย
เพราะอย่างน้อยเรา ตื่นขึ้นมา จะนั่งกินกาแฟนี่ผมไม่กินไงกาแฟ
อ่าอ่า
พอมาดูในสวนแล้วมันมีความสุขไง
เอออุ้ย
มาเดินในสวนมีความสุข
ไม่ต้องกินกาแฟด้วย
ไม่กิน
เออประหยัดประหยัด
อย่างน้อย เวลาเรากินนั่งกินกาแฟนั้นหนึ่งเสียเวลา
อ่า
สองเสียตังค์
สาม
เสียเสียสุขภาพด้วย
<laughs> กินมากๆไม่ดี นี่ ปลูกนี่ด้วยนะ
พริกพริกดูดินั่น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 ดูเลยเดี๋ยวเป็นงี้นะเป็นกุ้งแห้งอะไรเป็นราน้ำค้างไงไม่ได้จิ้มไม่ได้พ่นยาครับ
พริกพริก นี่ เอ อ เออนี่ครับไม่ได้พ่นยา มีให้เห็นให้ชัดๆเลยว่าเราไม่ใช้ยามันจะเป็นแบบนี้ ไปนี่พริกแม่เห็นเราชื่นใจอ่ะ
นู่นไงนู่นไงนู่นนู่นนู่นมาตูมแขกอ่ะ
มะตูมแขก มะตูมแขก
นี่บุกมอนด้วยบุกมอนด้วยนี่
หมอนก็คือ
ลูกมอนไง
มัมลี่ไง นี่มีหมอนด้วยนะครับ นี่ครับ พี่จงรักอารมณ์ดีอ่ะพี่แตนพี่แตน <laughs> นี่เสามาปักในที่พี่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เขาคิดยังไงอ่ะ
เขาเช่า
ปีละ
ปีละห้าหมื่นครับ
อ๋อปีละห้าหมื่น โอ้ยนะ
นี่นี่นี่ยอดสวยๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยอดสวยๆนี่นี่ยอดสวยๆ
นี่อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เด็ดเด็ดแล้วตรงนี้เด็ดแล้วนี่นี่ยอดสวยๆครับมาตูมแขกนะครับ
อ๋อนี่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 
มาตูมแขกครับ
มะตูมแขก ใครซื้อไปหาผม นี่ครับพี่นี่ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับต้นมะตูมแขกครับ ที่กินกับนี่เลยครับ ขนมจีนปักใต้บ้านเราต้องมี แต่หายากนะ โอ้พี่แล้วมันมีเม็ดเม็ดนี่คืออะไร เหรอกินได้เหรอพี่รู้ไงรู้
ผลมันกินกินได้เหมือนกันครับแต่ว่าเขาเขาไม่นิยมครับ
อ๋อ มันลักษณะจะเป็นยามากกว่าเนาะ
แต่เก็บปลูกได้ก็เก็บเก็บเมล็ดปลูกได้ครับ
อืม ครับ
นี่สุกสุกมันจะสีแดงครับ
นี่สุกสุกเป็นสีแดงอ๋องี้งี้
นี่นี่นี่ไงสุกนะครับนี่
อุ้ยนกชอบอ่ะนี่มะตูมแขก นะครับเมล็ดมันเอาไปปลูกได้นะครับ ตะกี้บ้านพี่จงรักเขาเก็บไว้สองช่อโอ้ยน่าทานมากเลย เอาไปจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะเอ
ได้ได้ครับ
อขนมจีนก็โอเคเลย
น้ำแกงก็ดีครับ
โหวันนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณโอ้ได้ได้รับประทานโชว์เลย
หอมหอมร้อนๆครับ
<laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง
ร้อน หอมหอม
ไปครับพี่โหวันนี้ ขอบคุณพี่จงรักครอบครัวมากๆเลยนะครับที่ทำให้ธรรมชาติเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่แพง ท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกเราอยู่กรุงเทพก็รู้นะครับว่า กล้วยเนี่ยมันหวีเท่าไหร่ นะครับแล้วหายากด้วย มะละกอเท่าไหร่หายากอีกต่างหากตอนนี้ แต่ที่นี่นอกจากการปลูกผลไม้ปลอดสารพิษ ความสุขสุขภาพมาด้วยนะเออ ดีกับดีแล้วก็ดีครับ ของแท้ปลอดสารพิษครับ
ไม่รู้จะหวานไหม
นี่ครับ โอ้
น้ำส้มจี๊ดครับโอ้สุดยอด
โหเดี๋ยวเอาไปให้ลูกกินดูนะ
ได้
เนาะ
ลองชิมชิมดูก่อน
ชิมดู
เอา
ชิมดูก่อน
ก่อนก็ได้หวานไม่หวาน
มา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  มามามาโอ้ยขอบพระคุณมากเลย
รสชาติพอใช้ได้หรือเปล่า
น่ารักมากเลย
วันนี้ มาไม่โดไม่โดในเมลอนโร